สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้จะมาแนะนำระบบใหม่ที่น่าสนใจอีกระบบหนึ่งก็คือระบบชื่อเสียงประจำเมือง ชื่อเสียงประจำเมืองก็จะแบ่งเป็นทั้งเมืองเมืองลมแล้วก็เมืองหิน เดี๋ยวมาดูเมืองลมกันก่อนครับ เมืองลมเนี่ยเอ่อเดินมาตรงนี้ คุณจะเจอกับนี่เฮอเฮอท่ากดเข้าไปคุยอ่าระบบชื่อเสียงของเมืองเนี่ยจะเริ่มทำได้นะครับ ก็ต่อเมื่อหนึ่งเลยคือมีแรงมีแรงนักผจญภัยถึงเลเวลยี่สิบห้า สอง สำหรับเมืองมอนสเตดจะต้องทำ quest เทพเจ้าคนแปลกหน้าผู้มากับสายลมอารัมภบทฉากที่หนึ่งสำเร็จก่อน ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเลเวลชื่อเสียงของเมือง ส่วนตรงนี้จะเป็นของรางวัลครับ คือโผล่มาก็คือจะรับรางวัลเป็นสูตรอาหารตรงนี้ได้เลย แล้วก็ถ้าเลเวลเรามากขึ้น เราก็จะสามารถรับของได้มากขึ้น ที่สุดท้ายจะเป็นปีก ปีกสวยๆ ปีกแฟชั่นประจำเมือง อ่า ถ้ามาเป็นตรงนี้ อ่า ตรงนี้จะเป็นเข็มทิศ เข็มทิศเอาไว้แสดง เอ่อ ของสักการะ ของสักการะของเมืองลมครับ เสาอะ อ่า ตัวเสา ตัวนี้จะเป็น Wind Catcher ก็คือตัว อ่า ตัวที่ทำให้เราเก็บลมแล้วก็ทำให้ลอยขึ้น เหมือนที่เราเก็บจากฟิวอะครับ อันนี้ก็จะเป็นลายนามบัตรใหม่ แล้วก็เป็นสูตรอาหารใหม่ ถ้าเลเวลห้าจะได้เป็น อุปกรณ์ที่เอาไว้ให้เราใส่อาหาร อาหารที่เอาไว้เพิ่ม เอช พี กับอาหารที่เอาไว้กินสำหรับตอนเมื่อตัวละครเราสลบ ถ้าเป็นเลเวลหก เลเวลหกจะเป็นอันเนี้ยเจ๋งโคตร อันนี้จะเป็นเข็มทิศเอาไว้หาสมบัติของเมืองมอนสเตดเท่านั้นนะถ้าเมืองหลีเยี่ยเดี๋ยวก็ต้องไปทำ quest ของหลีเยี่ยเช่นกัน ส่วนอันนี้จะเป็น warp warp portal ใช้ได้หนึ่งอันไปปักที่ตรงไหนก็ได้ แล้วเราจะ warp ไปตรงนั้นได้เรื่อยๆ ตลอด เจ็ด วันครับ อันนี้ก็จะเป็นนามบัตรต่อมาที่เลเวลเจ็ดแล้วก็สูตรอาหารอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูต่อนะ <coughs> ถ้าใครทำไปแล้วเนี่ย มันก็จะกดรับได้เลยครับ เห็นว่าพอกดรับมันก็ อี พี มากขึ้น ส่วน quest พวกนี้ใครเคยทำแล้วก็สามารถรับได้เลยครับ ในส่วนของตรงนี้ เราก็จะมี quest ที่ที่ให้ทำนะครับ ตรงนี้เพิ่มเติม เราก็สามารถรับ อี พี ที่ได้มาจะเป็น อี พี ชื่อเสียง ไม่ใช่ อี พี นักผจญภัย แยกกันมันจะอยู่ตรงนี้ และจะทำให้เราปลดล็อกความอ่ามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆได้ครับ อันนี้คือ quest ปกติ เดี๋ยวจะลองทำ quest ดูนะครับ อันนี้เป็น quest แรก ต่อไป quest ที่สอง โมนาแล้วก็ชื่อเสียง เดี๋ยวทำ quest ต่อนะครับ หลังจากทำ quest ประจำสำหรับที่คนขอร้องมาทั้งสามคนเสร็จ แล้วลองกลับมาคุยดู อ่า ก็พบว่าอันเนี้ยอัปเดตแล้วนะครับ เป็น quest สัปดาห์ refresh ครั้งต่อไปในอีกสี่วัน ก็น่าจะเป็นวันจันทร์นะ อ่า แล้วก็ตอนนี้ก็จะเหลือปราบปราม คุณสมบัติเฉพาะตัวของเป้าหมาย ความเสียหายไฟฟ้าจะไร้ผล จะมีข้อมูลเป้าหมายด้วยนะครับ ก็คือหอคอยที่อยู่บริเวณ Stormbarrier Mountain และ Stormbarrier Point อ่า เดี๋ยวพอดูความคืบหน้าตรงนี้เสร็จปั๊บ เราก็ไปดูซิว่าจะเจออะไรบ้างไหม อ่า เนี่ยครับ ตรงนี้ งั้นเดี๋ยวลองวาร์ปมาดูครับ อ๋อ นี่ไง เข้าสู่พื้นที่นะครับ ภายใน สิบ นาที ใช้จิตสัมผัสธาตุ เมื่อกดจิตสัมผัสธาตุปุ๊บ เหมือนจะเห็นอะไรบางอย่างครับ เดี๋ยวลองตามไปนะ พบเบาะแส เจอแล้วเบาะแสอีกนะครับ พบเบาะแสสอง ดูเหมือนว่าต้องไล่ตาม ต้องไล่ตามเบาะแสไปเรื่อยๆก่อน ถึงจะเจอตัวเป้าหมายครับ พอเจอสามเบาะแสปุ๊บ อ่า มอนสเตอร์ก็จะเกิดนะครับ เมื่อสักครู่ผมก็ผ่านมาแถวนี้ แต่ไม่เจอตัวนี้ แสดงว่าเราต้องตามหาเบาะแสให้ครบ แล้วถึงจะได้เจอกับตัวนี้ครับ สำเร็จ quest ปราบปราม เดี๋ยวจะลองไปส่งดูครับ อ่า เราต้องมารับรางวัลที่นี่ จากนั้นก็จะมี quest ปราบปรามมาเพิ่มอีกนะครับ เราอยู่ที่ว่าเราจะรับที่ตัวไหน ซึ่งแต่ละ แต่ละจุดเนี่ย ก็จะมี อี เอ็กซ์ พี ที่แตกต่างกันนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเขาให้รับได้แค่ สาม ครั้งต่อสัปดาห์ ดังนั้นเราเลือกตัวที่มีค่าหัวเยอะสุด อ่า ก็คือให้ อี เอ็กซ์ พี เยอะสุดนะครับ เพื่อไปเล่นกับมันดีกว่า อย่างเช่นผมจะไปที่ monster ตัวนี้ เขาจะบอกว่าทางใต้ของ Brick Cloud Canyon ความเสียหายน้ำไร้ผล ลมไร้ผล จุดอ่อนได้รับความเสียหายไฟฟ้ามากขึ้น แล้วก็ถ้าเกิดเราทิ้งดิ่งลงมาจากอากาศ โจมตีมันจะแรงกว่าเดิม เดี๋ยวไปลองปราบดูครับ นานนะครับ เป็น เป็น มันแกร่งกว่า monster ปกติเยอะเลย ใช้เวลาฆ่าค่อนข้างนาน อันนี้เดี๋ยวดูเป้าหมาย ความเสียหายไฟจะไร้ผล ไฟฟ้าจะไร้ผล น้ำแข็งมากขึ้น อ่า อันนี้ก็คือไฟฟ้าไร้ผล ไฟเพิ่มขึ้น แน่นอนนะครับว่าถ้าอยากจะอัพ อี พี เร็วๆ เราก็ต้องเลือกอันที่มันยากๆไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร เอ่อ เมื่อสักครู่นี้ สองตัวที่ผ่านไปผมไม่ได้ใช้อะไรที่มันชนะทางเลยนะครับ เอ่อ ดังนั้นเดี๋ยวรอบนี้ รอบนี้ผมจะนี่ เอาตัวไฟมากขึ้น ใช้จุด จุดอ่อนเป็นไฟ ไฟฟ้าไร้ผล จงใจรับ quest นี้นะครับ จงใจรับ เพื่อจะดูว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวที่เราชนะทางเนี่ย มันจะง่ายขึ้นแค่ไหน แน่นอนครับ เดี๋ยวเราก็ต้องมาหาเบาะแสก่อน สามเบาะแสก่อนจะสู้ แน่ อยู่ด้านล่างนี่เองครับ ยังว่าหาตั้งนาน เอ๊ะ เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวกลับไปรายงานต่อครับ จากที่ลองดูเห็นบอกว่าแพ้ต่อการจู่โจมด้วยไฟก็ไม่รู้สึกนะครับ ไม่รู้สึก ไม่ได้รู้สึกว่ามันง่ายกว่าเดิมหรือยากกว่าเดิม แต่ที่แน่ๆถ้า ถ้าเขาบอกว่าใช้ไฟฟ้าตีไม่เข้า ใช้ลมตีไม่เข้า นี่คือตีไม่เข้าจริงๆนะครับ ยังไงก็เอาที่มันเหมาะสมกับทีมที่เรามีก็ได้ ถ้าหากว่า quest รายสัปดาห์มีให้เลือกหลายๆ quest แล้วเรา เราคิดว่าเราอาจจะกำจัดตัวที่มันเก่งมากๆไม่ได้ เราก็เอาที่มันเหมาะกับทีมที่เรามีก็ได้ครับเอาละ ทีนี้เราก็ได้แปลนมาพอสมควรนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าใช้แปลนอะไรยังไง กด B แล้วก็มาดูที่นี่นะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นสูตรอาหารก็กดใช้ไปเลย ส่วนอันนี้ก็กดใช้ อันนี้ก็กดใช้ ผมก็จะมีแปลนสองแบบ ทีนี้พอกดใช้แปลนแล้วเนี่ย เราก็มาดูที่ เอ่อ เครื่องมือเล่นแร่แปรธาตุ เพื่อที่จะสร้างของพวกนี้ขึ้นมา นี่ ก็จะเห็นว่ามันมีนะครับ มี มีให้สร้าง Anemoculus Resonance Stone ขึ้นมา ผมก็จะสร้างขึ้นมาอันหนึ่ง ของก็ตามนี้ครับ อ่า เดี๋ยวดูว่ามีอะไรเพิ่มอีกไหม นี่ แล้วผมกดสวมใส่นะครับ ก็จะ ก็จะมีอันเนี้ยขึ้นมา ไอของชิ้นเนี้ย ถ้ากด C กด Z นะครับ มันก็จะแสดงตำแหน่งของ เอ่อ ของสักการะลม ซึ่งผมเนี่ย ทำเสร็จหมดแล้วครับ ต้องเอาภาพของ อ่า อีก ไอ ดี หนึ่งมาให้ดู เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ แต่ที่แน่ๆ มันเป็นของที่ใช้แล้วหมดไป ถ้าคุณกด Z Activate มันนะครับ อ่า เนี่ย อย่างของผมนี่คือ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่ามัน detect ไม่เจอนะฮะ เนี่ยยังอยู่นะครับ เดี๋ยวผมลองไป อ่ะ เดี๋ยวผมไปนอกเมืองก็ได้นะ ไปนอกเมืองไปกดให้ดูนะครับ เผื่อกด เผื่อกดนอก ใน ในเมืองแล้วไม่เป็นผลอ่ะ ผมกดนอกเมืองให้ดูก็ได้ เนี่ย มันจะเป็นการ detect ที่ค่อนข้างกว้างนะครับ ระยะกว้างประมาณเนี้ย ใหญ่ๆอย่างนี้เลย แล้วถ้าเกิดว่าเจอนะครับ ถ้าเกิดว่าเจอเนี่ย เราจะเสีย เราจะเสียไอเนี้ยไปเลยชิ้นหนึ่งนะครับ เรา เราจะเสียไปเลยชิ้นหนึ่ง แต่ถ้าเกิดไม่เจอก็ไม่เสีย ดังนั้นการที่คุณค้ามันมาเนี่ย ทีละเยอะๆ หรือจะ หรือจะใช้ยังไงมันก็คุ้ม ที่คุณจะตามหาอะไรสักอย่างที่คุณขาดอยู่นะครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เวอร์ หรือเป็นอย่างที่คุณหวังไว้ว่ามันอาจจะกินพื้นที่ไปครึ่ง map หรือค่อน map จริงๆมันก็คือวงเล็กๆนะครับ อ่า แต่มันก็โอเคอะ ผมว่ามันช่วยคุณได้นะ ก็จะประมาณนี้วิธีใช้งาน อ่า เข็มทิศนะครับ อ่า ส่วนเรื่องเข็มทิศและการใช้ เดี๋ยวผมจะเอา อี ไอ ดี หนึ่งมาทำให้ดู เป็น ไอ ดี ที่ยังเก็บแบบพวกนี้ไม่ครบ เอ่อ เดี๋ยวผมกด Z นะครับ เนี่ยมันจะหายไปเลย แล้วมันก็จะบอกว่าอยู่บริเวณนี้ อ่ะ หน้าที่ของผมก็คือไปค้นหาว่ามันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวจะลองบินดูนะครับ ว่าจะมีเบาะแสอะไรไหม นี่นี่นี่ นี่คือเบาะแส เดี๋ยวลองดูซิว่า อ่า เนี่ยครับ เจอแล้ว อยู่กลางน้ำ พอ พอเราเจอนะ พอเรา พอเราเจอถึงขั้น ที่มันจะแสดงในแผนที่ได้นะครับ เข็มทิศก็จะหายไป แลก แลกเข็มทิศหนึ่งอันกับการได้มาซึ่ง เอ่อ ตัวนี้เม็ดหนึ่ง ดังนั้นใครที่ใกล้จะเสร็จแล้วอ่ะ ขาดสักการะอีกแค่ไม่กี่เม็ดนะครับ ผมว่าครับครับทำไปเลยยังไงก็คุ้มนะ และสำหรับระบบชื่อเสียงของเมืองหลี่เยี่ย ก็ให้มาที่นี่ครับ สังเกตซูม ซูมแผนที่ดูจะพบสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นฝ่ายกิจการทั่วไป อ่ะ เดี๋ยวลองเดินมาดูครับ
泥棒が出たらどうしよう。
เข้ามาคุยเหมือน เหมือนเมืองหนึ่งนะครับ อ่า ทีนี้ด้านในก็จะมีเหมือนเมืองหนึ่งเลย เพียงแต่ว่า อ่า เราจะได้รับค่า อี พี เยอะ แล้วก็ได้เงินเยอะกว่าเดิม เพราะว่า เควส มันเยอะครับ เนี่ย เพียบเลย อ่า เควสปราบปราม เราได้พบว่า เควสปราบปรามของทั้งสองเมืองนะครับ อยู่ด้วยกัน อ่า และเมื่อ และเมื่อเราสังเกตดีๆ ด้านใต้เขาก็บอกไว้เรียบร้อยแล้วครับว่า จำนวนรวมของทุกเมือง ก็คือ นะ อันนี้ก็ คำของชาวเมืองจะต้องทำ quest ดาราใหม่ฉายแสงให้สำเร็จก่อนนะครับ ถึงจะทำได้ ส่วนของในเมือง ก็จะมีสูตรอาหารซึ่งแตกต่างกันนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว เข็มทิศ เข็มทิศหาของสักการะหิน อืม ส่วนคู่มือตรงเนี้ย อันตรงเนี้ยมันจะแตกต่างกันนะครับ มันจะเป็น อ่า Condensed Resin จะเป็นตัว เอาไว้ใช้กับเลไลนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ประมาณว่ารับของสองเท่านะครับ ในการล่าเลไลแค่ครั้งเดียว ก็เดี๋ยวจะใช้ให้ดู นะครับในอนาคต ในคลิปถัดไปนะครับ เอาละ ถ้างั้นก็คลิปแป๊บประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่ตามชมกัน พบกันใหม่คลิปหน้าเร็วๆนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ